บทที่ 2 ณ สัณฐาคารแห่งนครกบิลพัส นับถอยหลังจากเวลาที่พระอานนท์รับเป็นพุทธุปถากไปเป็นเวลา55ปี ในพระราชวังอันโออาของกษัตริย์ศากยราช มีการประดับประดาประทีปโคมไฟเป็นระยะสว่างไสวไปทั่วเขตพระราชวัง พระเจ้าสุกโกธนะอนุชาแห่งสมเด็จพระเจ้ากรุงกบิลพัสมีพระพักตร์แจ่มใสตลอดเวลา ทรงทักคนนั้นคนนี้ด้วยความเบิกบานพระทัย พระประยุรญาติและเสนาข้าราชบริพารมีความปรีดาปราโมทย์อย่างยิ่งที่มีพระราชกุมารพระองค์หนึ่งอุบัติขึ้นในโลก เขาพร้อมใจกันถวายพระนามราชกุมารว่าอานันทะ เพราะนิมิตที่นำความปรีดาปราโมทย์และบันเทิงสุขมาให้ เจ้าชายอานันทะอุบัติขึ้นวันเดียวกับพระราชกุมารสิทธัตถะก้าวลงสู่โลกนั่นแล พระราชกุมารทั้งสองจึงเป็นสหชาติกันมาสู่โลกพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย นับว่าเป็นคู่บารมีกันโดยแท้ เจ้าชายอานันทะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีที่สุดเท่าที่พระราชกุมารในราชสกุลจะพึงได้รับ พระองค์เติบโตขึ้นภายใต้ความชื่นชมโสมนัสแห่งพระราชบิดาและพระประยุรญาติ เจ้าชายเป็นผู้ถ่อมตนสุภาพอ่อนโยนและว่าง่ายมาแต่เล็กแต่น้อย พระชวีผุดผ่องพระวรกายงามสง่าสมสกุลกษัตริย์ ทรงได้รับการศึกษาอย่างดีจากสำนักอาจารย์ที่ดีที่สุดเท่าที่หาได้ในแคว้นสักกะ จนกระทั่งพระชนมายุสมควรที่จะมีคู่ครอง แต่หาปรากฏว่าพระองค์ทรงชอบพอสตรีคนใดเป็นพิเศษไม่ ข่าวการเสด็จออกบรรพชาของเจ้าชายสิทธัตถะมกุฎราชกุมารแห่งกบิลพัสนคร ก่อความสะเทือนพระทัยและพิศวงงงงวยแก่เจ้าชายอานันทะยิ่งนัก พระองค์ทรงดำริอยู่เสมอว่า เจ้าพี่คงมองเห็นทางปลอดโปร่งอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ จึงสละราชสมบัติออกบรรพชา จนกระทั่ง6 ปี ภายหลังจากพระสิทธัตถกุมารออกแสวงหาโมกขธรรมแล้ว มีข่าวแพร่สะพัดจากนครราชคฤห์เข้าสู่นครหลวงแห่งแคว้นสักกะว่า บัดนี้พระมหามุนีโคตมะศากยบุตรได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเทศนาสั่งสอนปวงชนชาวมคธอยู่ เจ้าชายอานันทะทรงกำหนดพระทัยไว้ว่า เมื่อใดพระพุทธเจ้าเสด็จมาสู่นครกบิลพัส พระองค์จะขอบวชในสำนักของพระพุทธองค์ วันหนึ่งณสันถาคารแห่งกรุงกบิลพัส ศากยราชทั้งหลายประชุมกัน มีพระราชกุมารหลายพระองค์เข้าประชุมด้วย พระเจ้าสุทโธทนะซึ่งบัดนี้เป็นพุทธบิดาเป็นประธาน พระองค์ตรัสปรารภว่า ท่านทั้งหลาย บัดนี้ท่านคงได้ทราบข่าวการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ไม่ใช่ใครอื่นคือสิทธัตถกุมารบุตรแห่งเรานั่นเอง ทราบว่ากำลังประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์ราชธานีแห่งพระเจ้าพิมพิสาร ข้าพเจ้าขอปรึกษาท่านทั้งหลายว่า เราควรจะส่งคนของเราไปทูลเสด็จมาเมืองเรา หรือควรจะคอยจนกว่าพระองค์เสด็จมาเอง ผู้ใดมีความเห็นอย่างไรขอให้แสดงความคิดเห็นได้ มีราชกุมารองค์หนึ่งชูพระหัตถ์ขึ้น เมื่อได้รับอนุญาตให้พูดได้แล้วพระองค์จึงแสดงความคิดเห็นว่า ข้าแต่ศากยราชทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีความเห็นว่าเราไม่ควรทูลเชิญเสด็จ ข้าพเจ้ามีเหตุผลว่า เมื่อตอนเสด็จออกบวชพระสิทธัตถะก็ไม่ได้ทูลใครแม้แต่สมเด็จพระราชบิดาเอง อีกประการหนึ่ง กบิลพัสเป็นนครของพระองค์ เรื่องอะไรเราจะต้องเชิญเจ้าของบ้านให้เข้าบ้าน เมื่อพระสิทธัตถะโอ้อวดว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะไม่กลับบ้านของตัวเองก็แล้วไป เมื่อพระองค์ไม่คิดถึงพระชนกหรือพระประยุรญาติทั้งหลาย เราจะคิดถึงพระองค์ทำไม ข้าพเจ้าเห็นว่า ถ้าต้องถึงกับทูลเชิญเสด็จก็เป็นเรื่องมากเกินไป ราชกุมารตรัสจบแล้วก็นั่งลง ทันใดนั้น พระราชกุมารอีกองค์หนึ่งลุกขึ้นกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินและศากยวงศ์ทั้งหลาย ข้อที่เจ้าชายเทวทัตกล่าวมานั้นไม่ชอบด้วยเหตุผลข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย เจ้าชายสิทธัตถะแม้จะเป็นยุพราชมีพระชนมายุยังเยาว์ก็จริง แต่พระองค์บัดนี้เป็นนักพรตและไม่ใช่เป็นนักพรตธรรมดายังเป็นถึงพระพุทธเจ้าอีกด้วย แม้แต่นักพรตธรรมดา เราผู้ถือตัวว่าเป็นกษัตริย์ยังต้องให้เกียรติถวายความเคารพ เมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุไฉนเราจะให้เกียรติแก่พระสิทธัตถะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าและพระญาติของเราไม่ได้ ข้าพเจ้าเห็นว่า ตำแหน่งอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นตำแหน่งที่สูงส่งมาก พระมหาจักรพรรดิยังต้องถวายพระเกียรติ ทำไมคนขนาดเราจะถวายพระเกียรติไม่ได้ ข้าพเจ้าเห็นว่าควรจะส่งทูตไปเชิญเสด็จพระองค์เข้าสู่กบิลพัส พระราชกุมารนั่งลง การที่เจ้าชายอานันทะเสนอมานั้น เจ้าชายเทวทัตค้าน โดยอ้างตำแหน่งพระพุทธเจ้าขึ้นเป็นที่ตั้ง ก็ความเป็นพระพุทธเจ้านั้นใครๆก็อาจเป็นได้ ถ้ากล้าโกหกชาวโลกว่าตัวเป็นพูดเอาเองใครๆก็พูดได้ เทวทัต เจ้าสักยะสูงอายุผู้หนึ่งลุกขึ้นพูด ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะลวงโลกว่าเป็นพระพุทธเจ้าอย่างที่เธอเข้าใจ เราก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องเชิญเสด็จยิ่งขึ้น เพื่อจะได้รู้ให้แน่นอนว่า พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือพระพุทธเจ้าปลอม สันถาคารเงียบกริบ ไม่มีใครพูดขึ้นอีกเลย พระเจ้าสุทโธทนะจึงตรัสขึ้นว่า ท่านทั้งหลาย ถ้าเราเถียงกันมาแบบนี้สักกี่วันก็ไม่อาจตกลงกันได้ ต่างคนต่างก็มีเหตุผลน่าฟังด้วยกันทั้งสิ้น ข้าพเจ้าอยากจะให้เรื่องจบลงโดยการฟังเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอถามที่ประชุมว่า ผู้ใดเห็นว่าสมควรเชิญเสด็จลูกของเรามาสู่เมืองขอให้ยกพระหัตถ์ขึ้น จบพระสุรเสียงของพระเจ้าสุทโธทนะ มีพระหัตถ์ของศากยวงศ์ยกขึ้นสลอนมากมายแต่ไม่ได้นับ เพราะเห็นว่ายังเหลืออยู่เป็นส่วนน้อยเหลือเกิน คราวนี้ท่านผู้ใดเห็นว่าไม่สมควรจะเชิญเสด็จขอให้ยกพระหัตถ์ขึ้น ปรากฏว่ามีสองพระหัตถ์เท่านั้น คือเจ้าชายเทวทัตและพระสหายคู่พระทัย เป็นอันว่า เสียงในที่ประชุมเรียกร้องให้ทูลเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าสู่กบิลพัส เจ้าชายอานนท์พอพระทัยเหลือเกิน ทูลอาสาไปรับเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยตนเอง แต่พระเจ้าสุทโธทนะทรงห้ามเสีย เจ้าชายเทวทัตข้างแค้นพระทัยยิ่งนัก ตั้งแต่เป็นพระราชกุมารน้อยๆด้วยกันมาไม่เคยมีชัยชนะเจ้าชายสิทธัตถะเลย เวลานั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จจากอุรุเวลาเสนานิคมตำบลที่ตรัสรู้ ไปสู่อิสิปตนะมฤคทายะเพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ แล้วโปรดพระยสะและชฎิลสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวาร แล้วเสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์เพื่อโปรดพระเจ้าพิมพิสารตามปฏิญญาณที่ทรงให้ไว้ เมื่อเสด็จผ่านมาทางราชคฤห์สมัยเมื่อแสวงหาโมกขธรรม ได้รับวัดเวฬุวันสวนไม้ไผ่เป็นอารามสงฆ์แห่งแรกในพระพุทธศาสนาแล้ว ข่าวกระฉ่อนทั่วไปทั้งพระนครราชคฤห์และเมืองใกล้เคียง ทรงได้อัครสาวกซ้ายขวา คือพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะเป็นกำลังสำคัญ ในเวลาเย็น ชาวนครราชคฤห์มีมือถือดอกไม้ธูปเทียนและน้ำปานะมีน้ำอ้อยเป็นต้น ไปสู่อารามเวฬุวันเพื่อฟังพระธรรมเทศนา และถวายน้ำปานะแก่พระภิกษุสงฆ์ พระเจ้าสุทโธทนะทรงส่งทูตมาทูลเชิญพระผู้มีพระภาคเพื่อเสด็จกลับพระนคร แต่ปรากฏว่าทูต9คณะแรกไปถึงแล้ว ได้ฟังพระธรรมเทศนาเลื่อมใสศรัทธาขอบรรพชาอุปสมบท และไม่ได้ทูลเสด็จพระพุทธองค์ ต่อมาถึงทูตคณะที่10ซึ่งมีกาลุทายีมหามาตย์เป็นหัวหน้าไปถึงวัดเวฬุวัน ขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระผู้มีพระภาค แล้วจึงทูลอาราธนาพระพุทธองค์ตามพระดำรัสของพระพุทธบิดา พระผู้มีพระภาคมีพระอรหันตขีณาสพจำนวนประมาณ 20,000 เป็นบริวาร เสด็จจากกรุงราชคฤห์สู่นครกบิลพัสดุ์วันละโยชน์ละโยชน์รวม60 วัน ในระหว่างทาง ได้ประทานพระธรรมเทศนาโปรดประชาชนให้ดำรงอยู่ในคุณวิเศษต่างๆตามอุปนิสัย จนกระทั่งถึงนครกบิลพัสดุ์ พระพุทธบิดาเตรียมรับเสด็จพระพุทธองค์ โดยสร้างวัดนิโครธารามถวายเป็นพุทธนิวาส การเสด็จมาของพระพุทธองค์ครั้งนี้เป็นที่ชื่นชมสมนัตของพระประยุรญาติยิ่งนัก เพราะเป็นเวลา7 ปีแล้วที่พระองค์จากไป โดยพระญาติไม่ได้เห็นเลยแม้แต่เงาของพระองค์ วันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกบิณฑบาตผ่านมาทางปราสาทของพระบิดา พระเจ้าสุทโธทนะทอดพระเนตรเห็นแล้วรีบเสด็จลงไป จับชายจีวรของพระองค์แล้วกล่าวว่า สิทธัตถะทำไมเจ้าจึงทำอย่างนี้ตระกูลของเจ้าเป็นคนขอทานหรือ สากยวงศ์ไม่เคยทำเลย เจ้าทำให้วงของพ่อเสีย บ้านของเจ้าก็มีทำไมจึงไม่ไปรับอาหารที่บ้าน เที่ยวเดินขอทานชาวบ้านอยู่พ่อจะเอาหน้าไปไว้ไหน พ่อเป็นจอมคนในแผ่นดินเป็นกษัตริย์ลูกมาทำตนเป็นขอทาน มหาบพิตร เสียงนุ่มนวลกังวานจากพระโอษฐ์พระผู้มีพระภาค บัดนี้อาตมาภาพมิใช่ศากยวงศ์แล้ว อาตมาภาพเป็นอริยวงศ์เป็นพุทธวงศ์ พระพุทธเจ้าในอดีตทุกๆพระองค์ทรงกระทำอย่างนี้ทั้งนั้น อาตมาภาพทำเพื่อรักษาวงศ์ของอาตมาภาพมิให้สูญหาย สำหรับบ้านอาตมาภาพก็ไม่มีอาตมาภาพเป็นอนาคาริกะมุนีผู้ไม่มีเรือน ช่างเถิดสิทธัตถะเจ้าจะเป็นวงอะไรจะมีเรือนหรือไม่มีเรือนพ่อไม่เข้าใจ แต่เจ้าเป็นลูกของพ่อเจ้าจากไป7 ปีเศษพ่อคิดถึงเจ้าสุดประมาณ พิมพาหรือก็คร่ำครวญถึงแต่เจ้าราหุลเล่ามีบิดาเหมือนไม่มีเวลานี้เจ้าจะต้องไปบ้านไปพบลูกพบชายาและพระญาติที่แก่เฒ่า ว่าแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะก็นำเสด็จพระพุทธองค์ไปสู่พระราชวัง ถวายขาธนียะโภชนียาหารอันประณีตสมควรแก่กษัตริย์ พระผู้มีพระภาคแสดงพระธรรมเทศนาโปรดให้พระบิดาเป็นพระสกทาคามี และพระนางมหาประชาบดีโคตมีพระนานางเป็นพระโสดาบัน แล้วเสด็จกลับสู่นิโครธาราม